ถ้าแพ้น่ะ ถ้าคันนี้ยังแพ้ ให้น้องไทม์ขายรถเลย
ครับผม ไป เดี๋ยวเราเบิ้ลเครื่องขู่ไปเลย NA NA ก็ ต้องบอกว่า อันนี้เราจะออกแบบ เราแบบไม่ร้อนนะ
ให้ปล่อยไฟ
อันนี้เราผมปรับเป็นออโต้ดีกว่า จะได้ไม่พลาด โอเคครับ เข้าเกียร์เร็วไปหน่อย <laughs> รู้กันอยู่แล้ว เฮ้ยเขาไม่นับอะอะไรเนี่ย โอ้ ชัดเจนนะครับผลชัดเจน เมื่อกี้ดันไปกดเข้าเกียร์ มือแทนตอนแรกจะออโต้แล้ว มันเลยรอบมันเลยสับเร็วไปหน่อย เลยไม่ดึง แต่น่าจะได้เวลาดี อ่ะ เรียบร้อยผลการแข่งขัน ตัวนี้มันจะจี๊ดกว่า GTR นิดนึงเพราะว่ามันเบากว่า
ไม่นับพี่ไม่นับ
ทำไมอ่ะ เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้
รอบหาย
รอบหาย
รอบหายอะไรเนี่ย โอเค เอาใหม่อันนี้เอาจริงนะ ไม่มียอม ใครปล่อยอ่ะ ใครปล่อย
รอบนี้เราจะไม่มีการออมมือแดง
ไม่มีครับ ไม่มี ไปครับ เต็มที่ครับคันนี้ไม่ต้องห่วง บ๊ายบาย เป็นยังไงไม่จบ
รอบนี้เรามีข้ออ้างไหมพี่ ไม่มีแล้วเหรอ รอบนี้ไม่มีข้ออ้างนะครับ
เรียบร้อยนะครับ หายข้อสงสัย อ่ะ มันจริงๆวันนี้ โอ้โห แต่มัน
ไหนพี่ต้นบอกแรงกว่าไงครับพี่
เฮ้ย พี่มีเทคนิคการขับเว้ย
จะได้ไหมอยู่ที่ฝีมือเลยพี่
ฝีมือก็ต่ออีกเพิ่มอีกสัก10 ม้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปคันไหนดี แล้วก็นี่คู่สุดท้ายของเรา
ครับพี่
มันเป็นคู่จบของเราวันนี้
มันเป็นคู่แห่งศักดิ์ศรี
นะฮะ
เยอรมันหรืออิตาลี
อิตาลี
พี่ชอบรถค่ายเยอรมันไหมครับ
ผู้ดีเยอรมันเหรอ
ผู้ดีเยอรมัน
งานเขาจะดีงานเยอรมันงานสถาปนิกวิศวกรเขาจะ
งานดี สวยงามเขาจะดังเรื่องเครื่องยนต์กลไกหรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยฟิล์มกันแดด
สุดๆใช่ อ่า เออ
เบาฟุ้ง
เบาฟุ้ง
ได้ข่าวว่าดีมากมาแรงมากตอนนี้
นี่คันสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
คันสุดท้าย
ลืม
ครับ
ติดทุกคันนะครับเนี่ย
ใช่ฮะทุกคันจะเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์เบาฟุ้งอยู่ตลอด
เบาฟุ้ง เทคโนโลยีที่สูงที่สุดตอนนี้ละ
ถูกต้องฮะ
นะครับเยอรมันเลย
ครับพี่ <laughs>
ใช่เลยเยอรมันเพราะฉะนั้น
ใช่วันนี้เป็นไงบ้างพี่พี่คิดว่าผลจะเป็นไงครับวันนี้
รู้สึกว่าวันนี้รถพี่ยังไม่โดนนะ
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนนะ
กินเหรอครับ
ใช่ครับ
เหรอโอ
คัน้นี้ บอกตรงๆว่าไม่ค่อยหนักใจ
ไม่ค่อยหนักใจใช่ไหม
ตอนแรกหนักใจคันอื่นมากกว่า
อ๋อ
จะโดนรถญี่ปุ่นกินไปเมื่อกี้
แต่เกือบ
น้องเขาสับเกียร์ไม่ทันเกียร์5
ใช่
แม่งมาคู่เลยอะ
เมื่อกี้เสี
สับเกียร์5ไม่เข้า
ยววาบเลยเสียววาบเลย
เจออิมแบบออกพร้อมแล้วงงแบบเฮ้ยมันออกดีมาก
ใช่
เขาจะแข่งอีกรอบแต่เราบอกไม่แข่งละ
ไม่แข็ง <laughs>
ไม่แข่งดีกว่าเราชนะแล้ว
เดี๋ยวเขาสับถูกแล้วเดี๋ยวแพ้
ใช่ครับอ่ะเพราะฉะนั้น9
ไม่เอา
GT3
991.2 GT3
GT3 Lightweight
Lightweight
เจอกับแบบธรรมดาธรรมดาของ Evo
อ๋อ
ธรรมดาธรรมดาไม่ร้อนด้วยนะ
ครับ ไม่ร้อนด้วยผมก็ต่อให้เหมือนกัน
ต่อให้
ร้อน
ร้อน <laughs> โอเคครับเราไปดูกันว่าร้อน
กับ
กับไม่ร้อนต่อให้
จัดไปพี่
จบยังไง
ครับผม
นะไป
ไปครับ
พร้อมไหมครับโจ้พร้อมไหม
แล้วพี่
พร้อมจะโดนแล้วนะครับพร้อมแล้วครับโอเคครับ ไปแล้วครับโอ้โหเขาร้อนออกเขาร้อนออกนะครับ เฮ้ยพี่ไปเกาเกียร์เอง เฮ้ยไม่ยอมไม่ได้เอ้ย โอ้ยไปพลาด
พี่ตูนดูแล้ว
พี่เข้าออโต้แล้วพี่ดันไปเข้าเกียร์ manual ต่อไงมันเลยเปลี่ยนเกียร์เร็ว
ครับ
เฮ้ยขออีกรอบอันนี้ไม่ยอมขออีกรอบ
ไปพี่
วันนี้นอนไม่หลับครับโอ้พี่นอนไม่หลับแล้วตอนนี้
ไอพี่อันนี้ก็แค่แบบ NA นะแค่6 สูบเรื่องเล็กๆ6 สูบพี่ชิวๆ
เฮ้ยแต่ว่ามานั่งคิดดูพี่ต่อให้ launch control นะ
นิดหน่อยพี่ผมร้อนแค่แบบรอบ2,000นิดๆเองพี่เมื่อกี้
โอ้โห เฮ้ยร้อนแล้วยังมีรอบ2,000ด้วยเหรอวะมันได้ด้วยเหรอ
ครับพี่ล้อเล่น
อ่ะไปขออีกรอบจะได้หายค้างคาใจกันไป
ได้
พร้อมครับ พร้อมครับ ไป คราวนี้ไม่ยอมครับคราวนี้ไม่ยอม ชัดเจน bye bye โอ้ชัดเจนครับ เสียใจด้วยนะครับน้องโจ้ bye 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 พี่เสียใจจริงๆอะครับน้องโจ้
อะไรเงี้ยพี่เลยโดนนิดนึงช่วงแรก
เฮ้ยช่วงแรกแต่ตอนจบใครชนะก็รู้กันอยู่นะครับ
ผมก็บอกเลยพี่ถ้ามีอะไรเจอในพีระได้พี่ทำเวลาใน track ได้
โอ้โหอะไรเนี่ยชวนไปต่อเฉยเลยเนี่ยแพ้แล้วเนี่ยฮะ
พี่ยอมสู้ไม่ได้จริงอีโวเขาแบบ ระบบเขาฉลาดมากมีถ่ายกำลังไปล้อหลังอ่ะโอ้ยพี่โกงไม่ได้
นะ สรุปวันนี้พี่ยังไม่โดนใครนะครับน้อง
ผมว่าเออว่ะพี่ต้องเจอ Performante หน่อย โอ้ยพี่เจอ Performante โดนแน่นอน
เฮ้ยเอาไงน้องไทม์เอาไงน้องไทม์
บอกว่าได้หมดพี่
อ่ะเอาก็เอาวะเวลาเหลือเฮ้ยห้ามร้อนนะบอกก่อน
ไอ้ที่ไม่ร้อน
โอเคจัดไปครับ Performante นะครับกับ Evo ลองดูว่ามันจะห่างกันแค่ไหน เอานะครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ GT3 RS เขาโดนไปนะครับเขาก็เลย
ผมบอกเลยว่าถ้าแพ้น่ะ ถ้าคันนี้ยังแพ้ ให้น้องไทม์ขายรถเลย มันไม่ใช่รถผมอยู่ดี <laughs> ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
ก็ นะ
นี่คือ lightweight ของพี่นะ
ถ้าโจ้แพ้
ครับ มันหมายความว่าคนขับ
หมายความว่า คนขับแล้วนะเฮ้ยเราไม่พูดกันอย่างนี้ดีกว่าไม่พูดเรื่องไม่ดีอย่างนี้
<laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นะ เอาเป็นว่า
ครับ
แพ้พี่แพ้พี่ก็นอนหลับอ่ะ โจ้แพ้ที่เสมอตัวไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ แล้วผมจะแข่งทำไมวะเนี่ย
<laughs> ต่อ
แพ้
อ่ะ
ชนะเสมอตัวแพ้คือแบบเฮ้ยมึงแพ้ได้ไงวะ
กูแพ้ได้ไงวะเนี่ยนะ
ไปพี่ลุยลุยครับ
ไปลุยกันนี่นะครับ Performante นะครับ เจอกับ Evo อ่ะจะได้จบกันวันนี้ โอเคครับโอเค เอ้ยมาเว้ยมาเว้ย <laughs> bye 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ bye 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 เอาละครับน้องโจ้ว่าไงครับน้องโจ้
เรียบร้อ ย
ไม่ใช่อะไรพี่คือ เมื่อกี้น้องทามเขาบอกว่าพี่เห็นพี่เพิ่งรับรถไม่อยากจะให้พี่เสียกำลังใจ
อ๋อโอเคโอเคงั้นโอเคนะประมาณนี้แล้วกัน
โอเค
อย่างน้อยก็พี่ก็นอนหลับแล้ว เอานะครับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับน้องโจ้เนาะพอประมาณนี้แล้วกัน
ขอบคุณพี่ต้นมากครับพี่
ขอบคุณน้องโจ้เช่นกันนะครับโอ้โหวันนี้สนุกมากๆต้องขอขอบคุณทาง Life of Car BKK นะครับวันนี้ให้พี่มาสนุกแบบ ไม่เคยคิดว่าจะทำได้เจอแบบนี้นะขอบคุณมากๆน้องโจ้ครับ วันนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณแพรนะครับน้อง
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โจ้นะครับ เรียนเชิญคาซ่าเข้ามา
ครับ
วันนี้ต้องหลักๆก็คือบาวฟุ้ง
ถูกต้อง
ครับ
สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรามากๆที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะ
ครับ ครับผมครับ
ใช่นะก็ฝากบาวฟุ้งไว้ด้วยนะครับกับ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นระดับบนเลยฟิล์มกรองแสง
ใช่ครับ มาตรฐานครับผม
นะครับ ก็หวังว่าบาวฟุ้งคงจะมีคลิปหน้าที่เป็นแบบ
มีอยู่เรื่อยๆครับ
นะ
มีอยู่เรื่อยๆแล้วจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเห็นล่าสุดคุยกันจะไป
มีอยู่เรื่อยๆครับ ใช่ครับ
drag เครื่องบิน ใช่ไหมพี่
<laughs> แบ็คเฮลิคอปเตอร์
อ๋อคอปเตอร์อย่างเงี้ยเอารถแข่งกับคอปเตอร์
เราไม่มีปัญญา เอ้ยอย่างนี้น่าสนใจ
นะ
สนุก
อ๋อน่า
นะ
สนุกครับผม
สนใจนะเราพูดไว้ก่อนพี่
ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ
ครับ
<laughs> ครับ
ครับผม
นี่รถที่มาวันนี้ก็โอ้โหกว่าจะหากันมาได้นะ
โอ้โหเป็นระดับ top
ระดับ top ของประเทศ
ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็เจตนาวันนี้คือ
ครับ
entertain
ใช
entertain
นะไม่ได้แบบว่าที่จะต้องมาเปรียบให้เห็นว่าใครแรงกว่าใคร
่ ถูกต้อง
ใช่ ใช่
เป็น feeling แล้วกัน
ใช
อ่า
เนาะความสนุกในการ
่
อืม
มาขับรถเล่นกัน
เราชอบรถเหมือนกัน
ในสนามด้วย
ใช่ครับในสนามซึ่งเป็นถูกกฎหมายแล้วกัน
ในสนามด้วย
ถูกต้องปลอดภัยครับปลอดภัย
เนาะ เราอยากจะลองปลดปล่อยมานานแล้ว
อืม
ใช่
นะวันนี้ได้รู้แล้วว่าใครเป็นใครนะ
ใช่ครับ
แม่นแล้วพี่
ใช่ไหม
สนุกมากสนุกมาก
ใช่
วันนี้พี่นอนหลับสบาย
สบาย
โอ้ได้เลยพี่เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันผมบอกเลย
วันนี้พี่ไม่โดนใครเลยครับวันนี้
2 RS จริงๆพี่แพนยังไม่ซัดเลยนะจัดให้หาย
เขาไม่ซัด แต่ว่าเรา
ให้นอนหลับหน่อยพี่
บ๊ายบาย
เก็บไว้มีรอบหน้า
เก็บไว้เป็น EP หน้า
เพราะ
ถูก
EP
ว่ามัน
ต้อง
หน้า
ยังมีบางคันที่ยังไม่เจอกัน
ถูกต้อง
อืม
บางคันก็ขับก่อน
ครับ
ต้องฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีอีกสักครั้ง
ต้องมีอีก
ต้องมี
แน่เนาะ
มีอีกแน่นอน
ต้องมีต้องมี
ต้องมีอีกแน่นอน
แน่นอนครับผม
ครับผม
แล้วก็
ครับ
อ่ะขอบคุณอีกครั้งแล้วกันเนาะแพนกับโจ้นะครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่ต้นขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ คาซ่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็นี่กล้องช่อง Life of Car BKK
โอเคครับผม
ครับ
ช่องนี้เขาดังอยู่แล้ว
อ๋อไม่ครับไม่
ก็งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ได้ครับผมครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ